สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ก็ฟอร์มย่าก็ฟอร์มเดิมนะคะ เข้าครัวอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ทอดพริกก่อนนะคะ วันนี้ ขี้เกียจทำกับข้าวมากเลยค่ะ เมื่อวานซื้อปลาร้ามาจากปาจีนเนาะ ฝากเจ้านายซื้อจากปาจีนมา แล้วก็เลย ทอดปลาร้าเถอะค่ะ ง่ายสุด ปลาร้าทอดนี่แหละ ง่ายดี กินได้อร่อยด้วย นโยบายของย่านะคะ กินง่ายอร่อยด้วย สองคนย่าหลานนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเรื่องเยอะ เพราะชีวิตเรามันก็มีอะไรยุ่งยากมากมายพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องกินก็เอาแค่มัน ลากข้าวเข้ากระเพาะได้ก็เอาแล้วค่ะ อย่าไปคิดเยอะกับมันเนาะ เย็นนี้ทุกคนได้อะไรกินข้าวเย็นเนาะ ย่ามีปลาร้าทอดนะคะ อย่างเดียวก็โอเคแล้วค่ะ ปลาร้าปลาจีนนี่ อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย แต่ย่าก็อยากลองกินปลาร้าสาวเมืองสิงห์นะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะ ได้สั่งกันเนาะ จะ สะดวกยังไงดียังไม่รู้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็เห็นว่าน้ำมา ฝนตกอยู่เยอะแยะก็เลย ยังเงียบๆเฉยๆอยู่ เดี๋ยว มีโอกาสแล้วจะต้องสั่ง สาวเมืองสิงห์มาลองกินสักครั้งหนึ่งนะคะ ย่าก็ชอบนะ เออปลาร้าปลาช่อนน่ะ เพราะว่าที่ผักไห่เนี่ยอร่อยมาก แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกเลิกทำไปแล้วค่ะ แล้วย่าก็ไม่มีโอกาสไปผักไห่ สมัยก่อนนี้ก็ เจ้านายก็จะให้ไปช่วยน้องๆที่ผักไห่อยู่บ้างเป็นบางครั้งเนาะ เวลามีโอกาสได้ไปก็ได้ซื้อมาเนาะ ปลาร้าส่งนอกเลยนะ ปลาร้าผักไห่นะ เขาจะแล่ แล่กระดูกเอาออกหมดเลยค่ะ เหลือแต่เนื้อค่ะ กระดูกหลังก็เอาออก โลนึงก็ สมัยก่อนเนาะมันไม่แพง กิโลนึง เออ ร้อยแปดสิบบาท แต่เดี๋ยวนี้คง ไม่ได้กินหรอกค่ะ ร้อย ร้อยแปดสิบเนี่ย เพราะว่า มันแพงเนาะ ปลาสดก็ยังโลละร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบแล้วนะ แถวบ้านย่าน่ะ ปลาช่อนตัวโตๆ สักแปดขีดโลนึงอะไรอย่างเงี้ย จะโลประมาณร้อยยี่สิบ เล็กมาลองมาก็ลด วันนี้ย่าก็มีปลาร้าทอดอย่างเดียวนะคะทุกคน เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ พริกก็แยกไว้ เพราะฉะนั้นหมวยกินได้นะคะ ไม่ต้องเรื่องเยอะค่ะ ไอก็ยังไม่หายนะคะ แต่ก็ยัง ยังไม่เลิกกินของทอดๆพวกนี้ ไม่กินก็ไม่รู้จะไปหาอะไรกินที่มัน ยุ่งยากค่ะ ช่างมัน ไม่ต้องไปเยอะกับชีวิต วันนี้ยังอยู่ พรุ่งนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ ทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไป ขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะ ปลาร้าของย่าเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ บีบมะนาวฉ่ำๆเลยค่ะ แค่นี้ก็กินข้าวได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ย่ากำลังนึกอยู่ว่า จะเอาไงกับหลายๆเรื่องดีเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่ง love หนึ่งไลค์นะคะ ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ